อ๋อ คุณม่อนก็เสนอข่าวเข้ามาด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณม่อนบอกว่า ทีปังกรกลับเยอรมนีไปแล้วนะคะ โอ้โห นี่แปลกใจมากเลยนะ นี่เพิ่งจะทราบข่าวนะคะเนี่ยว่า ทางองค์ทีปังกรเนี่ยเดินทางกลับไปแล้ว ซึ่งจำได้ใช่ไหมคะ มี่บอกว่าเขามาในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ มันเป็นระยะเวลาสั้นๆ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ปฏิบัติพระราชกรณียกิจปฏิบัติ ปฏิบัติงานน้อยมากในครั้งนี้ มี่ มี่ได้พูดไปเมื่อคลิปที่ผ่านมา มี่บอกว่า เออ เท่าที่เราสังเกตเนี่ย คือไม่ได้ออกงานเลย จะมีออกงานแค่วันเดียววันจักรี จริงๆเลยอะ ออกงานวันจักรีวันเดียว แล้วก็ต่อจากนั้นก็ร่อยจังหู้ ร่อยจังครับ ร่อยจังหู้ แล้วก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็เดินทางกลับไปเลยนะคะ คุณม่อนรายงานว่า องค์ทีปังกรนะคะ เสด็จกลับประเทศเยอรมนีไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ทราบว่า ในหลวงนะคะ กษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ย ได้เดินทางไปเหมือนที่เขาได้มีการพูดในตลาดหลวงหรือเปล่านะ แต่ว่าปรากฏว่า คุณม่อนได้แคปเกี่ยวกับเที่ยวบินมาให้ดูนะคะ เที่ยวบินก็ จะมีการรายงานว่า อืม จากกรุงเทพนะคะ ไปมิวนิก ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ถึงมิวนิกนะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ สิบสี่ เมษายน ในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที อืม แล้วก็คุณม่อนนะคะ บอกว่าเครื่องยังไม่ตีกลับมา เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันนะคะ เห็นไหมคะว่าช่องเราเนี่ยเกาะติดนะคะ เกาะติดความเคลื่อนไหวของทางราชวงศ์ เห็นไหมคะ อันนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ ก็ขอบคุณคุณม่อนด้วยนะคะ ที่ได้ตามติดถึง เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เป็น เอ่อ วงในเลยทีเดียวนะ เพิ่งจะได้ทราบเนี่ยแหละ ก็ต้องมาดูกันนะคะ ในเรื่องของการจะเสด็จกลับของทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์กับทางเจ้าคุณพระเนี่ยจะมีจริงหรือไม่ นะ ตามที่เขาได้ตั้งข้อสังเกตหรือว่ามีการกอสซิปออกมา